สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ Rap Alert ฮะ แล้ววันนี้ก็เกิดเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอีกแล้ว ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เรียกได้ว่ามีแรปเปอร์หลายคนเสียชีวิตอย่างไม่น่าเชื่อกันเลยทีเดียวฮะ เมื่อเวลาประมาณตีสามของวันพฤหัสที่ สิบแปด ของบ้านเรา ทางช่องข่าว Fox สิบแปด ได้ออกมาประกาศว่า Young Dolph Rapper วัย สามสิบหก ปีจากเมมฟิส เทนเนสซี ได้ถูกยิงเสียชีวิตที่ร้านคุกกี้ในบ้านเกิดของเขาอะนะ และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นมายังไงบอกเลยว่า Young Dolph เนี่ยเป็นศิลปิน independent ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็เป็นที่เคารพอย่างมากในกลุ่มแรปเปอร์จากทางใต้ในยุคหลังๆนะ นี่เป็นเรื่องที่น่าเสียใจเป็นอย่างมาก และเรื่องราวก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยฮะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ไปเติมพลังกันก่อนดีกว่าครับ
We do consider Dolph, you know, anytime you walk into there, you know, walk into Makeda's, you consider family. When Dolph came here, he was considered family. He called my mama mom every time she came in, you know. I mean, it's just.
คือต้องอธิบายก่อนว่า Young Dolph เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ไกลอะไรกับความรุนแรงมากสักเท่าไหร่เลยครับ เพราะว่าให้ผมเล่ากลับไปอะนะ Young Dolph เนี่ยครับเขาก็เป็นแรปเปอร์ที่ดังแล้วก็มีชื่อเสียงทำเองคนเดียวไม่ได้มีคงมีค่ายสนับสนุนมาจากเทนเนสซีเมมฟิสหรือว่าทางฝั่ง South ใช่ไหม ซึ่งทางฝั่ง South เนี่ยเขาก็จะมีเรียกได้ว่าเป็นแรปเปอร์รุ่นเก่าอย่าง Yo Gotti ฮะที่ก็จะคอยไล่เซ็นศิลปินที่มีชื่อเสียงมาจากฝั่งใต้กำลังมาใหม่ๆมาแรงรุ่นใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น Black Young Star หรือใครก็ตามนะ ทีนี้เนี่ยมีจังหวะที่ Young Dolph เนี่ยกำลังเริ่มดังฮะ ช่วงที่ Young Dolph เนี่ยกำลังเริ่มดังเนี่ย Yo Gotti เนี่ยก็ได้ไปพยายามที่จะเซ็น Young Dolph ให้เข้ามาอยู่ในค่ายฮะ แต่ณตอนนั้นเนี่ย Young Dolph ก็ได้ปฏิเสธไป แต่การปฏิเสธมันไม่จบลงแค่นั้นฮะ beef ของทั้งสองคนมันเริ่มขึ้น เมื่อ Young Dolph เนี่ยได้ไปออกรายการแล้วก็พูดถึงเรื่องที่ Yo Gotti เนี่ยชอบมาด่าเขาหลังจากที่เขาเนี่ยปฏิเสธการเซ็นสัญญากับ Yo Gotti ไป นอกจากนั้นยังเคยทวิตด่า Gotti อีกต่างหากว่ามึงเนี่ย Yo Gotti เนี่ยเปลี่ยนตัวเองจากเป็นแฟนคลับหมายเลขหนึ่งของกูมาเป็น hater หมายเลขหนึ่งของกูได้ในเวลาเพียงแค่แป๊บเดียวเลยว่ะ งานนี้ฮะก็เลยทำให้ณสุดท้ายแล้วนะ หลังจากนั้นเพียงแค่แป๊บเดียว Young Dolph ของเราก็ถูกดักยิงจากคนที่สรุปว่าเป็นเพื่อนคู่กายของ Yo Gotti นั่นเอง แต่ณครั้งนั้นฮะถึงแม้ว่าตอนแรก Yo Gotti จะถูกเรียกไปเป็นผู้ต้องสงสัย แต่ก็เอาเป็นว่ามีเส้นใหญ่แล้วกันแล้วก็ออกมาได้ อย่างไรก็ตามฮะ ถ้าเกิดว่าคุณมีเรื่องกับลูกพี่เขาก็ต้องมีเรื่องกับลูกน้องเขาอยู่แล้วฮะ ต้องบอกก่อนอีกนั่นแหละว่าอีสองคนเนี้ย Young Dolph กับ Blac Youngsta เนี่ยเขามีเรื่องกันมานานมากแล้ว แล้วก็เกิดการ shoot out กันเกิดขึ้นเนี่ยบ่อยมากฮะ ครั้งหนึ่งที่รถ เอส ยู วี ของ Young Dolph เนี่ยถูกยิงไปกว่าร้อยนัดนะ โดยที่คนร้ายก็แม่งก็เป็น Blac Youngsta เองที่สุดท้ายก็ไปเข้ามอบตัว แต่ว่า Young Dolph ณรอบนั้นไม่เป็นไร เพราะว่ารถของเขาฮะ กันกระสุนทุกคัน แต่ครั้งนี้ฮะเรื่องเศร้าก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เพราะว่า Young Dolph เนี่ยถึงแม้ว่าปัจจุบันเขาจะหนีออกไปจากที่เมืองบ้านเกิดของเขาแล้ว เหมือนที่ทุกคนพูดไว้ว่าถ้าดังเมื่อไหร่ก็ให้ออกไปจากบ้านเกิดมึงซะ เพราะว่า haters ที่ไหนก็ไม่น่ากลัวเท่า haters หรือคนที่มีเรื่องกับมึงไว้ที่บ้านเกิดมึง เพราะมันไม่สนใจหรอกว่ามึงดังหรือมึงอะไร มันพร้อมจะฆ่ามึงอย่างแน่นอน Young Dolph ครับเขาก็เลยได้ตัดสินใจย้ายออกจากที่เทนเนสซีไปอยู่ที่แอตแลนตามาตั้งนานแล้ว อย่างไรก็ตามวันขอบคุณพระเจ้า Young Dolph ของเราก็ได้ตัดสินใจที่จะกลับไปที่เมืองบ้านเกิดของเขาเพื่อที่จะเอาไก่งวงไปแจกคนที่ไร้บ้าน แต่ทีเนี้ย Young Dolph เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามฮะที่เขากลับไปที่เมืองของเขา เขาจะต้องไปแวะซื้อคุกกี้ที่ร้านร้านหนึ่ง ร้านโปรดของเขาและแม่ของเขา แล้ววันนี้ก็เช่นกันฮะเขาเนี่ยได้แวะไปที่ร้านคุกกี้เพื่อที่จะซื้อซื้ออะไรฮะซื้อคุกกี้ไปฝากแม่ของเขา แต่ในขณะที่เขากำลังซื้อคุกกี้อยู่เจ้าของร้านก็บอกว่ามีคนขับรถมาเทียบแล้วก็ลงมาสาดกระสุนยิงเข้าไปที่ร้านและก็ Young Dolph กว่า ห้าสิบ นัด ทำให้ Young Dolph เสียชีวิตณที่เกิดเหตุ แล้วก็มีคลิปออกมาในโลกอินเทอร์เน็ตมากมายเลยฮะถึงคลิปที่ถ่ายให้เห็นสถานที่เกิดเหตุรวมไปถึงรถที่ทำให้เรารู้ว่าเนี่ยเป็น Young Dolph แน่นอนฮะคือต้องบอกก่อนว่า Young Dolph เนี่ยเขาจะมีแก๊งรถของเขาไม่ว่าจะเป็น Lambo Bentley อะไรเขาจะทำลาย camo ไว้หมดเลยไว้ลาย camo และในคลิปวิดีโอของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ถ่ายถึงหน้าร้านตอนที่ตำรวจมาเนี่ยเราก็จะเห็นรถ camo ของ Young Dolph เนี่ยอยู่ตรงนั้นอีกเช่นกันฮะอย่างที่ผมบอกไปนะงานนี้เป็นเรื่องที่แย่มากเลยเพราะเราได้รู้ว่า Young Dolph เสียชีวิตลงไปแล้วด้วยวัยแค่สามสิบหกปีงานนี้ศิลปินที่อยู่กับเขาไม่ว่าจะเป็น Key Glock หรือใครก็ตามก็พากันเศร้า Key Glock ถึงกับเลิกลบ ไอ จี ทิ้ง deactivate ไอ จี ทิ้งกันไปเลยทีเดียว ผมต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าอย่างมากครับ Young Dolph เป็นอีกหนึ่งในศิลปินที่มีเพื่อนๆหลายคนชอบครับแล้วก็เป็นศิลปินที่มาแรงจากเมมฟิส Southern ที่ช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยมีใครจะดังมาจากที่นั่นแล้วอาจปัจจุบันนี้อาจจะมีมานะแต่ในช่วงนั้นนะที่ Young Dolph กำลังมาบอกเลยว่าทางฝั่งเทนเนสซีทางฝั่ง Southern ก็หาตัวแรงๆตัวจี๊ดๆ Maya กเหมือนกันแต่อย่างไรก็ตามการที่คุณเนี่ยอยู่ในเรื่องราวแบบนี้อยู่ในสังคมแบบนี้เพราะคุณก็รู้ Young Dolph ของจริงแต่เป็นไงล่ะฮะเมื่อเป็นคุณเป็นของจริงโคตรเซ็งเลยผมก็ชอบ Young Dolph เป็นอย่างมากแล้วผมก็มั่นใจว่าเพื่อนๆก็จะรู้สึกเสียใจมากๆเลยที่ได้รู้ว่าไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แค่กลับไปที่เมืองธรรมดาน้อยคือ Young Dolph ไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วด้วยซ้ำแค่กลับไปทำความดีให้เมืองของเขาแล้วยังจะต้องถูกยิงขณะที่แวะซื้อคุกกี้ให้แม่อีกเรื่องนี้แม่งโคตรแย่เลยเรื่องราวจะเป็นยังไงใครเป็นคนทำกันแน่ตอนนี้ยังไม่มีการรู้เพราะข่าวเนี่ยยังสดใหม่อยู่แต่ถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นกด sub กันไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งของครอบครัวของ Young Dolph ด้วย แกงแกง Peace.